สวัสดีครับ ผมเป้อารักษ์อมรสุวัสดินะครับ นักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องสคสสวิตตี้นะครับ ก็ขอให้ปีนี้ปีใหม่ปีหน้าเนี่ยครับให้มีความสุขมากๆทุกคนนะครับผมแล้วก็คิดสิ่งใดให้สมปรารถนาครับผมแล้วก็ถ้ายังไม่สมปรารถนาก็รีบทำซะครับผมเพราะว่าไม่งั้นไม่รู้ว่าจะได้ทำเมื่อไหร่นะครับผมมีความสุขมากๆในปีมังกรทองปีนี้ครับหัวเราะดังๆฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ในช่วง Movie in Memorial นะครับวันนี้ผมพามาในห้องแต่งตัวนะฮะแล้วก็มาคุยกับนักแสดงสองท่านครับน้องยิปโซแล้วก็โทนี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
ว้าย
อะไร
ใจเย็นๆใจเย็นๆฮะ
เปล่า สวัสดีครับ
นะฮะ
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
ก็ วันนี้นักแสดงทั้งสองท่านนะฮะมาร่วมพูดคุยใน Movie Intrend นะก็มาแชร์ในเรื่องราวของภาพยนตร์ที่ชื่นชอบนะครับทั้งสองท่านก็มี
ค่ะ
ครับ
ผลงานการแสดงให้คุณผู้ชมได้ชมมาพอสมควรแล้ว
ค่ะ
นะครับนะและช่วงนี้ก็จะมีภาพยนตร์เรื่องสคสสวิตตี้ด้วย
ใช่
นะแต่เดี๋ยวเราได้คุยสคสสวิตตี้ด้วยนะฮะแต่ว่าก็มาถามก่อนว่าแต่ละคนชอบดูหนังแนวอะไรครับ
โอ้ของยิมโซไม่จำกัดแนวเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะแต่ว่าหนังที่ชอบก็คือจะเป็นหนังที่ชอบเลยค่ะไม่มีคำว่าแนวที่ชอบแล้วค่ะตอนนี้
ก็คือว่าถ้าเรื่องไหนมันใช่เนี่ยไม่จำเป็นต้องแนวไหนเลยชอบเลย
ใช่ คือปกติอะยอมรับว่าไม่ใช่คนที่แบบว่าโอ้โหอินกับหนังแอคชั่นมากๆแต่ว่าหนังแอคชั่นแบบที่บางเรื่องที่ทำให้รู้สึกว่าโอ้โหนี่ขนาดเราไม่ชอบหนังแอคชั่นขนาดนั้น
อือฮึ
เรายังชอบมันได้อันนั้นก็ยังสามารถเป็นหนังโปรดอิมโซได้เหมือนกัน
อื
ใช
มนะครับน่าสนใจมากมีนักแสดงที่ชอบไหม
่ ลีโอค่ะชอบลีโอ
ผมชอบกินเบียร์นี่เอง
ไม่ใช่ค่ะอาจจะเซ็กซี่ไปนิดนึงค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยนี่จะสปอนเซอร์ปะเนี่ย คือ
<laughs>
ลีโอนาร์โดค่ะชอบมากถึงมากที่สุด
อืม ชอบจากเรื่องอะไรเลีโอนาร์โด
ตอนแรกครั้งแรกสุดชอบเขาหล่อ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอยอมรับเรื่องจริงคือตอนแรกดูเขาจากโรมิโอจูเลียต
อือฮึ
แล้วก็ดูเขาจากไททานิก
ไททานิกเดี๋ยวจะมี 3D ปีหน้า
อ๋อก็อีกรอบก็ได้
ครับ
ดูหนังเรื่องนี้บ่อยมากตอนแรกคือชอบเพราะว่าก็เหมือนเด็กทั่วไปอะค่ะเขาเหมือนกับว่าเป็น
อือฮึ
teen idol โหว่าโอ๊ยพระเอกคนนี้รักมาก
อืม ครับ
แต่พอยิ่งโตเรายิ่งมาดูเขาเหมือนกับเรายิ่งดูย้อนอะ
อือฮึอือฮึ
ยิ่งดูเขาในตอนที่เขาเด็กกว่าไททานิก
อ่าอ่าอ่า
หนูก็คิดว่าเอ๊ะตอนไททานิกเล่นเก่งจังเลยเขามีหนังก่อนหน้านั้นด้วยสิ
อือฮึ อืม
หนูก็เลยไปดู เล่นเก่งกว่าตอนอยู่ไททานิกด้วยซ้ำอะคือเขาเล่นเก่งมาตั้งแต่ตอนเขาอายุ10กว่า
อืม มี พูดง่ายๆว่าเล่นเก่งตั้งแต่เด็กแล้วก็มาเล่นอ่อนลงอ่อนลง
ไม่ใช่
อ๋อ
คือเขาเล่นเก่งขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่ว่าแม้แต่ตอนที่เขาอายุ10กว่าประมาณ10ต้นๆ11ประมาณนั้นเขาเล่นหนังเรื่อง What's Eating Gilbert Grape อะค่ะ
อือฮึอือฮึ
ที่เล่นเป็นเด็กปัญญาอ่อนอะ
ครับอือฮึ
โอ้มหัศจรรย์คือหนูรู้สึกว่าการแสดงมันควรจะเป็นแบบนี้อะแล้วหนูชอบเขาในฐานะบุคคลด้วยค่ะคือเขาเป็น
อืม
เขาเป็นบุคคลที่มีประโยชน์มากสำหรับโลกเนี้ย
ครับ
หนึ่งเลย
มีประโยชน์ยังไงฮะ
คือเขา
หน้าตาดี
หนึ่งหน้าตาดี ใช่หนึ่งหน้าตาดีมานำ
<laughs>
สองคือมีความสามารถมากเขาทำให้เราทึ่งได้ค่ะกับความเขาเรียกว่าอะไร commitment นะคะ
อือหือ
ความทุ่มเทในหน้าที่เขาในแง่ของนักแสดง
อือหือ
เขาเล่นเราหนูเชื่อจริงๆอะแล้วก็
อืม
มาถึงเรื่องชีวิตปกติของเขาเขาเป็น เขาเรียกว่านักรณรงค์ทางฮัลโหลค่ะ
อือหือ อือหือครับ
กรุณาปิดเสียงมือถือก่อนเข้าแบบว่า
<laughs>
รับชมภาพยนตร์นะคะ
ครับผม
ค่ะ
อือหือไม่เป็นไรฮะยาวไปเลยฮะ
ดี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 ค่ะ
<laughs> โอ้อย่าแซวทีมงานผมสิทีมงานผมยิ่งไอ้นี่อยู่ด้วยยิ่งเขินๆอยู่ด้วยอ่ะ
ค่ะ ถึงไหนแล้วลืม
<laughs> ถึงเขาเป็นคนที่มีประโยชน์ต่อโลกนี้ครับ
เขาเป็น แปลเป็นนักรณรงค์ทางด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ
ครับ
คือenvironmentalist อะ
ครับอือหือ
คือเขาทำแล้วเขาทำจริงจังคือเหมือนกับ ชีวิตเขามันมีประโยชน์มากกว่า
อือหือ
อยู่ไปวันๆนะคะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
นี
เออจริงจริง
สว
่
จริงๆ
ยมากเลยอ่ะ
ขอปรบมือให้หน่อยครับ
สวยมากเลยอ่ะแล้วโทนี่อะฮะชอบดูหนังแนวไหนฮะ
ครับ ผมชอบจริงๆก็ชอบทุกแนวเหมือนกันครับแต่ถ้าเกิดช่วงหลังชอบอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นแบบหนังผีอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ อื
ชอบดูหนังผี
ม นะมีนักแสดงแบบในดวงใจไหมที่เราชอบมากที่สุดเลยฮะ
ลีโอนาร์โดครับ
เอ๊ะ
เหมือนกัน
ตามอีก
เพราะว่าเขาเป็น environment เอา environmentalist อะไรสักอย่างนะฮะ
ตีตายเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะอย่างนี้
หนูชอบ
ได้พอสมควรละอย่างนี้ต้องถามหนังในดวงใจนะฮะ
ครับ
ค่ะ
Movie Memorable ของทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ หนูอยากฟังของเขาบ้างเขาบ้าง
อ่ะงั้นของโทนี่ก่อนแล้วกันครับ
ทำไมนะหนังในดวงใจเหรอครับ
หนังในดวงใจหนังที่แบบว่าดูกี่รอบก็ไม่เบื่อแล้วก็หยิบมาเมื่อไหร่ก็ยังอยากจะชมอีกฮะ
อ๋อ The Matrix
Matrix
Matrix ครับ
นะฮะก็จะมีทั้งหมด3ภาคถูกไหม
ครับ
นะฮะก็ประทับใจอะไรใน Matrix ฮะ
โหหลายอย่างครับตั้งแต่กรรมวิธีในการผลิตออกมาเป็นเรื่องหนึ่งเนี่ยคือก่อนหน้านั้นเขาก็ต้องมีการเขียน storyboard
อือฮึ
เขาใช้เพื่อนคนหนึ่งที่เป็นนักวาดการ์ตูนมาวาด storyboard นะครับ
อือฮึ
ซึ่งเพื่อนคนนี้เขาก็จะวาดทุก detail ที่มีอยู่ใน frame หนึ่งเลยครับคือแบบไม่ว่าจะเป็นน็อตตัวหนึ่งหรืออะไรทุกอย่าง
อือฮึ
คือผมชอบวาดการ์ตูนอยู่แล้วนะครับแล้วก็พอเห็นแบบเขาทำงานแบบเนี้ยเราก็เลยยิ่งชอบ
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง costume เรื่องแบบสถานที่เรื่อง
อือฮึ
การกำกับการแสดงเรื่องเกี่ยวกับต่อสู้เรื่องอะไรพวกนี้ทุกคนต้องมาฝึกอย่างจริงจังอะไร
อืม
อืมอืมอืม
เงี้ยครับ จนมาถึงเรื่องของเนื้อเรื่องที่มันแบบลึกลับซับซ้อน
อืม
หลายขั้นตอน
อืมอืม
ไอเดียที่แบบ ในการวิธีการถ่ายทำที่แปลกใหม่อะไรเงี้ยครับทุกอย่างคือ
อ่าใช่
perfect หมดเลยครับ
ใช่ครับถ้าเราจะจำได้นะฮะภาพยนตร์เรื่อง Matrix เนี่ยเป็น
เป็นตำนาน
ภาพยนตร์ที่ปฏิวัติ
ใช่
วงการภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะฮะฉากหลบกระสุนเนี่ย
ครับ อ่า
slow motion
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็แล้วชอบตัวละครไหนใน
ครับ
Matrix ไหมฮะสมิธ
เอ่
สมิธ
อ
<laughs>
ไม่ได้ชอบใครเป็นพิเศษ
หรือว่าชอบคีอานูรีฟไหมฮะ
ผมชอบยานมากกว่าตัวยานมัน
อ๋อตัวอย่าง
ใช่ครับ
ทำไมอะฮะ
รู้สึกว่ามันเท่ดีอะตัวยาน
โอเค
แล้วมันคือแบบใหญ่มากแต่ว่าอ่อนแอมาก <laughs> เพราะว่าอ๋อ
อืม
สักพักดับเครื่องหนี
อะไรเนี่ย
อ่อนมากอะ
ภาพยนตร์ Matrix เนี่ย
ฮะ
นอกจากสนุกแล้วได้อะไรได้แบบมีมุมมองอะไรจากภาพยนตร์เรื่องนี้ไหมฮะ
เยอะมากเยอะมากก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนา
อย่างเช่น อือหือ
เรื่องเกี่ยวกับ คือคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยคือเขาเอามาปนผสมกัน
ครับ อือหือ อื
ครับ
อันนี้ปฏิวัติจริงๆ
มนะฮะ ใช่ไหม
Matrix ปฏิวัติจริงๆมันทำให้เราคิดว่าเออมันก็คล้ายๆอวตาร
อืมอืมอืม
เอออวตารใช่
ปัจจุบัน มันเชื่อมกันได้อะ
อืมอืมอืม
ยังไง
คือตอน
อ๋อ
แรกหนูก็เกือบจะตอบ Matrix แล้วใช่แต่ว่าหนูคิดไปคิดมาหนูก็เลยมันช่างกันเรื่องของหนูก็เปลี่ยนมาเป็นอีกสองเรื่องหนึ่งแต่ว่าไม่แต่
เหรอ
Matrix หนูชอบจริงๆแล้วหนู
ครับ
อืม
เข้าใจที่พี่โทนี่ชอบเพราะอย่างที่บอก
อ๋อ Matrix เป็นภาพยนตร์ที่ดีครับนะแล้วก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมก็ชอบเหมือนกัน
เป็นตำนาน
เนอะ
นะถ้าจัดอันดับ10อันดับอยู่ในหนึ่งในนั้นแน่นอน
จริง
ส่วนมากคนหน้าตาดีจะชอบเรื่องนี้
โอ้พูดดีมากเลยอ่ะพูดดีมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ เอ๊ะ
อ่ะ
นี่มันรายการอะไรกันเนี่ย
อ่ะครับของยิปโซมั่งนะครับเป็นยังไงครับชอบภาพยนตร์เรื่องไหนฮะ
อ๋อนี่คือตอบคนละเรื่องเหรอคะหนูจะได้เลือกคนละ
สามเรื่องก็ได้ฮะไม่เป็นไรฮะ
อ๋อสอง
แล้วแต่เลย
จัดมาสองเรื่องฮะ
เออชอบเมลอน
รายการนี้5 ชั่วโมง
<laughs> เหรอ
ดูเลย
โหเสร็จเลยอะสารคดี
ยาว
เออเมลอนคอเลียค่ะอันนี้เพิ่งฉายไปปีนี้ค่ะ
ครับ
อะไรเลียๆนะฮะ
เมลอนคอเลียค่ะ
เมลอนคอเลียนะ
<laughs> อย่าได้ไหมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งชอบด็อกวิวค่ะเป็น
เอาเรื่องเมลอนคอเลีย
เมลอนคอเลีย
เรื่องนี้เป็นยังไงฮะ
เออเรื่องนี้
ต้องใครแสดงก่อนดีกว่า
คริสเตนดันส์ค่ะคือนางเอกของสไปเดอร์แมน
ครับผม อ่าฮะ
ที่ผ่านมาค่ะก็ตอนแรกที่ไปเตะตาคือตอนนั้นเดินเดินไปแล้วเห็นป้ายหน้าโรงหนังแล้วรู้สึกว่าเออแบบเป็นผู้หญิงใส่ชุดแต่งงาน
ครับ ครับ
แล้วก็ถือดอกไม้แล้วคราวนี้ก็มีแบบว่าเหมือนกับน้ำอ่ะ
อ๋อ
ลอยอยู่ในน้ำอะไรเงี้ยแล้วคราวนี้หนูก็ดูเอ๊ะสวยจัง
โอ้ฉาย 2 อาทิตย์เองนะฮะเรื่องเนี้ย
อะไรนะ
ฉายอยู่2 อาทิตย์เองนะ
หนูเข้าใจว่าทำไมถึงชาย2 อาทิตย์แต่ว่า
ทำไมอ่ะ
มันดูยากมากเลย
เขา ทำไมอ่ะครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะ10 คนที่ดูนะ
ฮะ
8 คนบอกดูไม่รู้เรื่อง เราดูรู้เรื่องไหม
อ้าวแปลว่าคน <laughs> ไม่อยากจะพูดต่อ
นี่
อันนี้ผมพูดจริงนะผมไม่ได้พูดเล่นนะ
ไม่ ไม่ หนูเข้าใจความรู้สึกของแปดคนนั้นแต่ว่าถ้าเกิดคุณ
เป็นสองหรือเป็นแปด
หนูเป็นสอง
โอ้เยี่ยมมากเลย
เพราะว่าหนูอยู่ดูจนจบ
ผมค้นพบละผมค้นพบคนที่ดูรู้เรื่องแล้วช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยฮะ
หนูไม่รู้ว่าไอ้คำว่ารู้เรื่องของหนูหนูไม่ได้บอกหนูรู้เรื่องหมดนะคะหนูรู้เรื่องในแบบของหนูแล้วก็ไม่รู้ว่ามันใช่แบบที่ผู้กำกับอยากให้รู้เรื่องหรือเปล่าแต่
อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าให้เล่าเลยครับ
ว่า
แนะนำเชื่อผม5 ชั่วโมงไม่พอ
อีราราแก่นคะ
สั้นๆสั้นๆสั้น
คือเป็นเรื่องราวตอนแรกที่เขาบอกว่าเผินๆมาคือเขาบอกว่าเป็นเรื่องราวของ โลกแตก
ๆอือฮึ
คือมันเหมาะกับช่วงเวลานี้ของชีวิตคนเรามากค่ะหนูก็เลยเออเรื่องนี้มาเอ๊ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับว่าจะมีดวงดาวดวงที่ชื่อเมลอนคอเลียนี่แหละเข้ามาพุ่งชน
ครับ อือฮึ อือฮึ
โลกแล้วคราวนี้ก็เหมือนกับดูตัวอย่างหนังแล้วเออมันน่าดูนะ
ครับ
ดูแล้วภาพสวยมากอะไรเงี้ยหนูก็เออ
อืม
อืม
ลองดูดีกว่าชวนพ่อเข้ามามามาป้าดูกันจ่ายเงินค่าตั๋วเข้าไปนั่งปุ๊บ10
อือฮึ
นาทีแรก นั่งแบบนั่งอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบ
สนุกมาก
ดูไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> แล้วมารู้เรื่องตอนไหน
ท้อมาก10 นาทีแรกท้อมากๆคือพอจะเข้าใจไอเดียที่เขาตั้งใจจะบอกนะแต่ว่าท้อมากเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนี้ทั้งเรื่องหรือเปล่า
อืม อืม ครับ อ๋อ
คือเป็นภาพไม่มีเสียงเลยค่ะ
เหรอ
มีเพลงบรรเลงอย่างเดียวแล้วเป็นภาพช้าหมดทุกอย่างช้าหมดคือแบบว่าก้าวขาลงไปในดินแล้วเหยียบลงไปในดินแล้วค่อยๆลุกขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ
ภาพสวยที่สุดเท่าที่หนูเคยเห็นมาแต่ว่า
ซึ่งสวยกว่าอวตาร
คนละแบบ
ครับ
คนละแบบแต่อันนี้หนูหลงรักอะ
อืมอืม
แต่ก็ยังหวั่นๆในใจอยู่ว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ทั้งเรื่องเนี่ย
อืม
เราคงเข้ากันลำบาก
<laughs>
แต่ว่าต่อมาพอเนื้อเรื่องเริ่มเดินปุ๊บทุกอย่างเริ่มเดินปุ๊บ กลายเป็นหลงค่ะคือเพลงเรื่องนี้ดีมาก
อ่าฮะ หลงนี่คือหลงรักหรือหลงทางครับ
หลงรักหลงรักทั้งหลงรักทั้งหลงทางยิ่งหลงทางยิ่งหลงรักอ่ะ
อ๋อครับ อ่าฮะ โอ้เยี่ยมมากเลย
คือเหมือนกับว่าจริงๆคือมันดูแล้ว เพลงเนี่ย ทำให้ใจสั่นได้อ่ะ
อืมขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
จริงๆต้องเข้าไปดูต้องเข้าไปดู
ครับครับอืม
พี่มันหนูพูดเรื่องจริงนะ
เดี๋ยวผมต้องดูเดี๋ยวผมต้องไปดูบ้างละ
เออเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ทุกอย่างที่เขาพูดออกมาหนูชอบตรงที่ว่า เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องของโลกแตก
ครับ
ซะอย่างเดียวเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องของว่าเอ๊ะเรื่องราวเป็นยังไงดวงดาวพุ่งชนแล้วไปแล้วมาแล้วยังไงต่อแล้วคนรอดไหมเขาพูดถึงเรื่องคน
อืม อืม
เขาพูดถึงเรื่องเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องโลกจะแตกยังไงแต่เขาพูดถึงเรื่องว่าคนน่ะปฏิบัติยังไงเวลาเจอกับวิกฤต
อืม
และคนแต่ละแบบมีวิธีการที่แบบว่าปฏิบัติต่อวิกฤตไม่เหมือนกัน
ครับ
เขาแบ่งแยกคนเป็นเหมือนกับว่าคนหนึงเป็น realist อะค่ะ realist คือเหมือนกับว่าคนที่มองโลกในแง่ความเป็นจริงมากๆนักวิทยาศาสตร์
อืม ครับ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าพยายามปลอบใจตัวตลอดเวลาเฮ้ยเรารู้เนี่ยดูข่าวสารเราเนี่ยนักวิทยาศาสตร์บอกว่าไม่ชนหรอกเขาเชื่อไม่ชนหรอกเขาก็จะเป็นคนที่